สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ระทึก 3 พรรคการเมืองเข้าสู่กระบวนการยุบพรรคแล้ว ยุบพรรคตามหลอกหลอนเลือกตั้ง 3 พรรคการเมืองเข้าสู่กระบวนการแค่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกกต.การยุบพรรคการเมืองถูกกำหนดให้เป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 92 ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อกกต.ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมือง การยุบพรรคการเมืองถือเป็นเรื่องใหญ่แต่แค่ปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำผิดตามที่บัญญัติพรรคการเมืองที่ตกเป็นเป้าหมายเหล่านั้นก็ตกอยู่ในความเสี่ยงทันทีและขณะนี้มี3พรรคการเมืองถูกส่งเข้าสู่กระบวนการดังกล่าว พรรคพลังประชารัฐถูกนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นขอให้กกต.ตรวจสอบกรณีที่พลังประชารัฐ รับเงินบริจาค3ล้านบาทจากนายทุนชาวจีนเจ้าของบ่อนการพนันในรูปสถานบันเทิงย่านยานนาวาซึ่งอาจขัดต่อพรบว่าด้วยพรรคการเมือง ใน3มาตราคือ มาตรา 44 ห้ามพรรคการเมืองรับเงินหรือรับประโยชน์อื่นใดจากบุคคลที่ให้การสนับสนุนการทำลายความมั่นคงและทำลายเศรษฐกิจของชาติมาตรา 72 ห้ามพรรคการเมืองรับเงินหรือทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดโดยรู้หรือควรรู้ว่าแหล่งที่มาไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 74 ห้ามพรรคการเมืองรับเงินจากบุคคลที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทย พรรคเพื่อไทยถูกนักร้องคนเดียวกันกล่าวหากรณี มีกลุ่มสสอีสานเดินทางไปพบนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาประเทศสิงคโปร์ ในช่วงวันที่ 6-12 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา เข้าข่ายถูกชี้นำครอบงำตามมาตรา 28 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรบ ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 หรือไม่ พรรคก้าวไกลถูกพรรคไทยภักดียื่นให้กกต.ตรวจสอบและดำเนินการยุบพรรคเหตุเพราะพรรคก้าวไกลนำเสนอนโยบายเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 116 ซึ่งอาจขัดต่อพรบพรรคการเมืองเนื่องจากมาตรา 112 เป็นกฎหมายที่คุ้มครองพระประมุขของรัฐ แค่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองเหล่านี้กระทำผิด กกต.ก็สามารถส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคได้แล้ว ทำให้หลายฝ่ายวิตกกันว่าการยุบพรรค อาจทำให้ประเทศติดกับดักทางการเมืองอีกครั้ง โดยมีตัวอย่างพรรคที่ถูกยุบหลังบังคับใช้พรบ.พรรคการเมือง 2561 ไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยรักษาชาติหรือพรรคอนาคตใหม่ ขณะที่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งแย่งชิงอำนาจทางการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ